ศูนย์ต่อศูนย์นะครับมาดูเทพโยเสิร์ฟ ฝั่งนู้นค่ายปากน้ำนะครับโอ้โหกระทืบใส่หน้าเทพโย ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเตรียมสิบสองนะครับไม่มีดิวนะครับ
สามคนสามสองอ่ะข้ามหัวพี่ไอ้นี่ก็ได้ไอ้ยักษ์นี่ก็ได้ ไปสู้ถามไปหน่อย ข้ามหัวสามคนเลยสามคนเลยฝั่งนู้น
หนึ่งต่อศูนย์นะครับค่ายปากน้ำขึ้นนำอยู่ ฝั่งนี้เป็นทอน จับคู่กับเทพโยนะครับ ธรชลบุรีนะครับ
สู้สู้ป๊อกเดียวก็ได้สู้ ไอ้ยักษ์ไอ้กระลาพี่ไอ้นี่ป๊อกเดียวก็ได้ไปป๊อกป๊อกเดียวไป พร้อมกัน
หนึ่งต่อศูนย์นะครับบานปากน้ำเสิร์ฟมาโอ้โหออกเยอะ
ใส่แล้วใส่งั้นแหละเขายังไม่ใส่รองเท้าเลย เขาดิเขายังไม่ใส่เลยเขาไม่ใส่แล้ว ไม่ไม่บอกพม่าข้ามหัวข้ามหัวพม่า พอเดียวได้ได้พี่อยากซ้อมกับเขาดูเห็น ลองดูโต้กันไปเขาไม่เก่งหรอกไม่ใช่ไอ้หยองอ่ะไอ้หยองน่ากลัวอยู่
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับมาดูทอน
แล้วหลบไปหยองพอหยองป๊อกเดียวเก่งมาก
เสิร์ฟไป ฝั่งนู้นค่ายปากน้ำยังไงครับเหยียบโอ้โห คนบ้านไผ่บอกรอแป๊บ แป๊บไม่เอานะครับพี่ชัย
โยโยไม่ชี้ไรโย โยมาดิสองพันโย มีมีมันโยนี่ โยแย่ แต่ไม่จะบาทไม่ต้องสองร้อยก็ได้ โยเขาบอก
โยโยคนนั้นชื่ออะไร นะคนนั้นชื่อยัง
ไปถามมึงเอ็นอย่างนี้แหละถามมึงที่เรามาถามเนี่ยผู้ใดรู้จักมาก็ซุ่มมา
ส้มเหรอ นะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ถอนยกเข้าไปโยโยปาด
เปิดเสือเปิดเสือ ก็ที่อย่างก็ซึ่งตะบันนี่จะตั้งสู่ทอด ถามกับบ่เรื่องยังใครเขาถามตัวเจดีมาเลย ย่านยังไง เว้ย ดัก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 ลูกตกตอนนี้ดักเตะไว้ก็ ผมแม่ก็ไม่เคยต่อให้สามสองเลยเนี่ย
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
ตีแล้วตีแล้ว บอล
เทพโยบินปาดไม่ข้ามนะครับ เทพโย ยังไงครับถอนจับได้ยกเข้าไปเทพโย หยอดหน้าเน็ตเอาเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมายังไงครับแต้มหรือเปล่าครับโอ้โห ศูนย์ต่อสองนะครับ โอ้โหเทพโยเสิร์ฟกินไปแต้มนะครับ เสิร์ฟไป ในโม แพ้อีกแล้วแพ้บ่อยจังอะแพ้บ่อยจัง เทพโยยังไงครับโอ้ยยังไง ถ้าไม่ตายครับถ้าไม่ตาย
ค่าหูได้เลยเหรอ
สามสองสองร้อย
โอนเมือพอแหง เขาโอนเมื่อแต่มือวันจันทร์นี่
ก็เหงื่อไม่ออกเลย
เทพโยมีทีเด็ดที่ลูกเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟกินไปสองแต้มนะครับเทพโย
เออได้พวกยังได้สี่ร้อยโอเค สามสองไปข้ามหัวไปนี่ พี่นู่นนู่นเนาะ อันนี้แลกกับข้ามนี่เนาะไอชูยกไม่สู้ สู้กับแบงค์นี่มูกับแบงค์แลกข้ามกันเอาไหมแลกข้ามฟรี แลกกันเนี่ย นี่มีมีตรง
ฝั่งโน้นเสื้อแดงชื่ออะไรไม่ทราบนะครับฝั่งโน้นครับ
แบงค์ข้ามไม่ข้าม
มาใหม่นะครับมากับบาน ปากน้ำนะครับ
ข้ามเบิร์ดป่ะเนี่ย โอ้
สี่ต่อสองนะครับ เทพโยเทพโยโดดเตะหลังเท้าลงนะครับ
ไอ้ออยเห็นลงกันไอ้ออย
สองต่อสี่เตะไป
มามามาสามสองลูก มายังไงก็ช่างมามามาต่อดิต่อดิ
เสิร์ฟไปยอดยังไงบาน ยกมา โอ้โหโดนเขา นักเรียนไทยเหรอครับ บานเป็นรองเยอะนะครับเจ้าบานตัวคุมเป็นรองเยอะ ฝั่งโน้นเป็นรอง ยกล้นแล้วครับ
ก็กระดูกคนละเบอร์เลยแต่ก็รู้เรื่องเลยแต่ก็เดี๋ยวไปทำเล่นอันนี้ไม่ค่อยมีอยู่เดี๋ยวไปขายไก่กินอีกแย่
ตอนนี้ แต้มสี่ต่อสี่เทพโยเสิร์ฟจ่อบานบานปากน้ำยกเข้ามาปาดเทพโยเกี่ยวโอ้ ดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะครับร้อยสามพันคนนะครับ
คนไหนบ่คนดู ปาด
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอุตส่าห์
สี่ห้าร้อยกว่าคน แฟนคลับหลายใช่ปะ
เสียสละเวลามาเข้ามา ดูนะครับมาดูเทพโย มาดูเทพโย
เหลือจะเกิบมึงเดิม น่าจะเหลือจะเกิบ
แลกข้ามกับนักเรียนไทยนะครับ นะครับยังไงครับบานเสิร์ฟมา ธรชลบุรีจับยกเข้าไปยกขั้นเทพ นะครับมาดู เทพโยเสิร์ฟ สี่ต่อห้าเสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตยังไงครับนักเรียนไทยวิ่งไปไหนขึ้นหลังคาหรือเปล่าไม่ทันหรอกครับ อ๋อชื่อโชคครับเสื้อแดงขอบคุณมากนะครับนักเรียนไทยหรือเปล่าครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ ชื่อโชคนะครับบานปากน้ำยกเข้ามาโชคปาดเอาแล้วครับเริ่มออกแล้วครับออกอาวุธแล้วครับ เทพโยไล่ต่อสามสองก่อนลงราคานะครับให้เขาลองสองพันนะครับเทพโย เขาลองแค่พันเดียวเอาครับ ห้าต่อห้านะครับบานเติบหยอดหน้าเน็ตไม่ข้าม สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชม เดี๋ยวจะบอกเทพโยเต็มรอบให้นะครับเดี๋ยวให้แต้ม เทพโยนำก่อนครับ เทพโย เอฟ ซี บอกอยากเห็นเต็มรอบ
เฮ้ยเตรียมน้ำกันหลายๆกัน
เต็มรอบสงสัยวิ่งหนีหรือเปล่าเต็มรอบเทพโย บาท เอฟ ซี อยากเห็นเต็มรอบ ขอเต็มรอบได้ไหม
ยืดก่อนครับ
ห้าต่อห้านะครับเกมสิบสองโอ้โหเทพโยทีเด็ดอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับ น่าจะเกมสิบสองนะครับเพราะว่าวันนี้สนามปิดห้าทุ่มนะครับวันเดียวนะครับปิดเร็ววันเดียวนะครับ ห้าทุ่มเราปิดสนามนะครับเฮียเล็กแกล้งมาแล้วนะครับ ยังไงครับ ปาดเกี่ยวซ้ายโยเก็บยังไงโยปาดไปไม่มีสิทธิ์รับนะครับบานปากน้ำ นี่แหละครับ เสิร์ฟยังไง โชคโอ้เหยียบสวยมากนะครับ โยกขึ้นเหยียบ
ปิดห้าทุ่มเหรอครับวันนี้
ไม่รู้เรียกบอก วันเดียว
พรุ่งนี้ไม่มีคนแล้วพรุ่งนี้เขาไปเตะสนามใหญ่
เออ นักกีฬามายังเนี่ยคู่ใหญ่
ยัง ชื่อเสกไม่มาเสกพักนวม
เสียงไม่มาเลย หยอดหน้าเน็ตโอ้น้ำหนักพลิกเน็ต กระทืบโอ้ทอนเกี่ยวสุดขานะครับ
โอ้สุดยอดเลยสอง
สามหนึ่งนี่นะแบ่ง
แปดต่อห้านะครับเทพโยครับเทพโยก่อนลงสนามมั่นใจมากนะครับไล่ต่อสามสอง ตกใส่เน็ตดีไม่ข้ามมานะครับเทพโย ตัวคุมไม่ดีตัวคุมตอนนู้นไม่ดี
รู้แล้วมันเมื่อกี้เนี่ยแต้มที่เขานำ แต้มเขานำแล้วเขาที่สอง ไม่ออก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 ออกที่ไหนแล้วก็
ตัวออกแล้วโทษโทษโทษ
ห้าต่อเก้านะครับ ไม่มีนะครับวันนี้ไม่เตะนะครับสู้ใครไม่ได้นะครับพี่กาแจ้ อ่อนมากนะครับตอนนี้ครับเดี่ยวยังแพ้ โปหลังนะครับ คิดดูนะครับ เดี่ยวตอนนี้ยังแพ้โปหลังนะครับ กัดทืบ
ปล่อยทอนปล่อยทอนไม่ได้เลย
ต่อครับห้าต่อเก้าโชคได้เสิร์ฟ เสิร์ฟมาออกเยอะ ดูเกมเสิร์ฟของเทพโยนะครับมาดูลูกเสิร์ฟทีเด็ดนะครับ เสิร์ฟตัดไป โอ้นี่แหละครับเป๋นะครับเจอลูกเสิร์ฟเป๋ครับ
ลงลงลง
มันได้กระโดดไปแล้วไหม
ลงลง
เฮ้ยแต้มแต้ม
สิบห้า
ได้กระโดดไปแล้วเอาแล้วอยู่เลย เอาเอาไปห้าร้อยเลยก่อน
เฮ้ยแบ่งร้อยหนึ่งนะแบ่งร้อยหนึ่งนะ
เฮ้ยจบเออรถรถรถเปิดเปิด
โอ้โห บานคุมไม่ได้นะครับบานปากน้ำครับ
ลูกลูกเสือไปไม่ได้เป็นพี่เตี้ยนะเนี่ย
เดี๋ยวรองเท้าก็ตายตัว เสือแง่งกันเดียว
เม็ดเดียวนะทอนนะ
ชาเอาอะไร <laughs> ไปจีบเขาเอาอะไร
เตะนะเตะเตะนะเตะเตะเตะดูนะเตะ เวลาแต้มนำมันเป็นอย่างเงี้ยเลย
เขาบอกว่าให้เต็มรอบ
เต็มรอบเลยไอ้ไอ้ทอนห้ามเตะ
เอฟ ซี อยากเห็นเต็มรอบ นะครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมร้อยกว่าท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ ลูกเสิร์ฟทำให้เกมเปลี่ยนนะครับ เทพโยก็ชนะไปขาดลอยนะครับ
อ่ามาแล้วเสกสรรมาแล้ว
สิบสองต่อห้านะครับ
มา